แล้วอยู่อยู่คันที่สาม เห็นตอนมันร่วงลงมาแล้วครับทับ ทับไปคันหน้า
บริเวณถนนพหลโยธินขาออก ฝั่งตรงข้ามศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เกิดเหตุตู้คอนเทนเนอร์ตกสะพานต่างระดับ ลงมาทับรถตู้โดยสาร เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย คือนายณัฐพงษ์ทับทองมาก อายุ สิบเก้า ปี นายวิรัตจุลการผู้อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า ตู้คอนเทนเนอร์สีแดงขนาดใหญ่ กว้าง สาม เมตร ยาว สิบห้า เมตร ถลายลื่นออกจากตัวรถ และร่วงลงมาด้านล่าง ตกอยู่กลางถนนภายในมีไม้แปรรูปบรรจุอยู่เต็มตู้ ใกล้กันพบรถตู้โดยสารสีขาว กรุงเทพมหานคร อยู่ในสภาพหลังคาตู้ยุบลงมาติดกับพื้นรถทั้งคัน
รถตู้คอนเทนเนอร์ทางบนเขาวิ่งมาเร็วแล้วเขาหลุดโค้งหลุดโค้งแล้วตู้มันก็กระเด็นหล่นลงมา รถเก๋งวิ่งผ่านไปเพียงแต่รถตู้คันนี้ไปไม่พ้นมันทับทับหลุดลงไป
ต่อมาเจ้าหน้าที่นำเครื่องตัดทาง งัดซากรถตู้ นำร่างผู้เสียชีวิตออกจากตัวรถ ห่างจากจุดเกิดเหตุ ห้าสิบ เมตร บริเวณทางลงสะพานต่างระดับ พบรถลากจูง ทะเบียน เจ็ดสอง เก้าสองห้าเจ็ด กรุงเทพมหานครจอดอยู่ มีนายรณชัยคิดสม เป็นผู้ขับขี่ จากการตรวจสอบปัสสาวะพบสารเสพติด เจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้แจ้งสองข้อหา เป็นผู้ขับขี่มีสารเสพติดให้โทษ และขับขี่รถโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย มีโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี
ครับจากการตรวจสอบทางผู้ขับขี่รถคอนเทนเนอร์นะครับจากการตรวจสอบปัสสาวะเพราะว่ามีสารเสพติดในปัสสาวะนะครับก็ได้ทำการจับกุมในข้อหาเป็นผู้ขับขี่เสพยาเสพติดให้โทษ แล้วก็จับกุมในข้อหาขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับควบคุมตัวอยู่ที่สภ.ครับผมจะนำตัวฝากขังศาลในวันพรุ่งนี้ครับตอนนี้มีบริษัทที่เข้ามา แสดงตัวเป็นเจ้าของรถเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังอยู่ในเรื่องประสานทางด้านเอกสารเรื่องข้อเท็จจริงว่ารถมีลักษณะถูกต้องไหมขนสิ่งใดต้องดูรายละเอียดตรงนี้อีกทีหนึ่งยืนยันแล้วก็ต้องรอทางเจ้าที่ขนส่ง เข้ามาตรวจสอบว่ารถเนี่ยได้มาตรฐานถูกต้องไหมหรือไม่นะครับก็ส่วนตรงนี้ถ้าเกิดมีการมีส่วนในความประมาทด้วยก็ต้องดำเนินคดีไปแต่เบื้องต้นยังยังไม่ทราบรายละเอียดต้องพิสูจน์กันต่อไปครับ
สำนักงานขนส่ง แยกประเภทรถเป็นสองลักษณะ คือรถส่วนบุคคลป้ายดำ สามารถทำใบขับขี่ได้ จะต้องมีอายุ ยี่สิบ ปี และรถสาธารณะป้ายเหลือง จะต้องมีอายุ ยี่สิบสอง ปี มีมาตรการในการตรวจเช็คสภาพรถ ตามระเบียบข้อบังคับ ที่ต้องตรวจเช็คสภาพรถ มีความสมบูรณ์หรือไม่ และออกใบอนุญาตขับขี่รถ
เราเวลาเราออกไปตรวจการเราก็จะเรียกดูตัวรถแล้วก็เรียก เขาดูใบอนุญาตว่าคุณมีไหม เราก็เราก็จะทำสองอย่างตามภารกิจเราอะนะก็คือตัวรถกับคนขับ ตัวนี้ เนี่ยพวกนี้เป็นกึ่งพ่วงเนี่ยสามตัวเนี่ยเป็นกึ่งพ่วงที่เป็นตัวหางซึ่งมันมันจะวิ่งได้มันต้องอาศัยตัวแม่
คนที่ขับรถนานๆส่วนใหญ่จะรู้มาก ก็คือ ขับรถไปเนี่ย ถ้าเกิดมีการเหวี่ยง ลื่นรถล้ม น้ำหนักมันเยอะใช่ไหมฮะ มันจะล้มทั้งตัว แต่ถ้าไม่ล็อกเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหา มันจะเหวี่ยงสะบัดตู้ทิ้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เราไม่ทราบว่าเขาใช้หรือไม่นะ เพราะฉะนั้นแต่เวลาเราตรวจเนี่ย มีหรือไม่มีใช้ได้หรือไม่ได้แค่นั้นเอง
ตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก มีระเบียบกำหนดไว้ชัดเจน รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์จะต้องมีตัวล็อก ยึดติดกับตัวรถ กรณีรถขนตู้คอนเทนเนอร์ขนาด สิบสอง เมตร จะต้องมีตัวล็อกหัวท้ายและตรงกลาง ข้างละ สี่ ตัว จะต้องตรวจเช็คสภาพตัวรถ และความมั่นคงแข็งแรง ที่สำนักงานขนส่งทุก สาม เดือน สี่ งวด สถาพรกลิ่นเสียงดีถ่ายภาพ กรกมลอักษรเดช รายงาน